วันนี้ปุ้ยจะพาทุกคนมาชมวิธีการทำขนุนทอดกรอบขายกันค่ะ บ้านใครมีขนุนเยอะมาแปรรูปขนุนกันค่ะ เราจะใช้เป็นขนุนดิบ เพราะว่าขนุนดิบเวลาทอดเนี่ยเขาจะได้กรอบแล้วก็ไม่นิ่มค่ะ นำขนุนมาแกะซางออกนะคะ เราก็ผ่าให้เป็นครึ่งซีกแบบนี้ค่ะ เวลานำมาสไลด์ก็จะสไลด์ง่าย จากนั้นก็นำขนุนมาสไลด์เลยค่ะ สไลด์ให้เป็นแผ่นบางๆมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ขนุนของเราจะได้ออกมากรอบอร่อยค่ะ วันนี้พี่แหม่มใช้เป็นมีดสไลด์แบบ2คมนะคะ เวลาสไลด์ออกทีหนึ่งก็จะได้ทีละ2แผ่นเลยค่ะ ประหยัดเวลาไปได้เยอะเลย เสร็จแล้วก็มาดูขั้นตอนการทอดกันเลยค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนทอดด้วยไฟกลาง พี่แหม่มใช้เป็นน้ำมันพืชนะคะ สำหรับขนุนสามารถที่จะนำมาทอดได้เลย ไม่ต้องพัก8ชั่วโมงเหมือนกล้วยนะคะ เพราะว่าเนื้อขนุนไม่มีความชื้นเหมือนกับกล้วยนะคะ เวลาทอดเนี่ยจะทำให้สุกไว พลิกกลับไปกลับมาบ่อยๆ เพื่อกระจายความร้อนให้กรอบเท่ากัน เสร็จแล้วเราก็จะตักไปพักให้สะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ ปุ้ยจะบอกว่าขนุนทอดกรอบก็อร่อยไม่แพ้ทุเรียนเลยนะคะ ที่บ้านใครปลูกขนุนเยอะทานไม่ทันนำมาแปรรูปแบบทอดกรอบก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเทใส่ถุงพลาสติกร้อนไว้เพื่อให้ลมไม่เข้าจะได้กรอบนาน มาแพ็คขายกันเลยค่ะ วันนี้จะทำเป็นรสเค็มกับรสปาปริก้า เราจะโรยเกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็จะนำเข้าเครื่องซีลเลยค่ะ ลมไม่เข้าก็จะทำให้ขนุนของเรากรอบนานค่ะ เสร็จแล้วก็จะทำการเขย่าให้เกลือทั่วถุงนะคะ เราก็จะได้ขนุนทอดกรอบรสเค็มแล้วค่ะ เดี๋ยวมาทำรสปาปริก้ากัน นำขนุนทอดกรอบใส่ลงไปในถุงใหญ่หน่อยนะคะ จากนั้นใส่ผงปาปริก้าลงไป แล้วก็เขย่าให้ผงปาปริก้าเคลือบกับขนุนทอดกรอบของเราเลยค่ะ จากนั้นก็เทใส่ถุงที่เราจะแพ็คขายได้เลยนะคะ เราจะใช้เป็นถุงจีบแบบแข็งแบบนี้ เวลาแพ็คส่งลูกค้า สินค้าก็จะไม่ค่อยแตกหักค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ขนุนรสปาปริก้าอร่อยๆ ถ้าใครชอบอย่าลืมเซฟเก็บไว้ทำตามกันนะ